จ้าเอ
เ
ทำไมวันนี้เราถึงหายตัวได้คะเนี่ย
เพราะว่าเราไปขอพรวิเศษมาไงเราขอพรว่าเราอยากจะหายตัวไปที่ไหนก็ได้
ว่า ปลิงแล้วพี่ก้าวคิดว่าจะหายไปที่ไหนที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย
พี่ก้าวเนี่ยอยากจะหายตัวไปไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับทุกๆคนที่ได้รับบาดเจ็บมีความทุกข์ทางจิตใจอยากจะเข้าไปบรรเทาแล้วก็ไปช่วยเหลือเขา
โอ้โห อุดมการณ์ดูหล่อมากแต่ขอถามความเป็นจริงว่ามีทักษะในการช่วยเหลือผู้อื่นได้ยังไงบ้างอะคะปั๊มหัวใจผายปอด
<coughs> ก็ ก็พอพอจะมีอยู่บ้างทำแผลได้ล้างแผลได้
อ๋อ
แปะพลาสเตอร์ยาได้ทำได้
แค่มีความคิดดีๆก็ถือว่าชนะไปกว่าครึ่งแล้วนะคะน้องๆน้องๆคนไหนนะคะที่มีความใฝ่ฝันคล้ายๆกับพี่ก้าวอยากจะเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นและอยากจะเรียนที่พยาบาลศาสตร์อืมอยากจะเป็นพยาบาลในอนาคตนะคะวันนี้ค่ะพี่เบลจะพาน้องๆไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะไปดูกันว่าที่นี่นะคะเขาปลูกปั้นปลูกฝังให้น้องๆเนี่ยเป็นพยาบาลที่มีใจรักสังคมมีใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ยังไงบ้างค่ะ
ถูกต้องครับ อ่า เออ ใช่ครับไปดูกันว่าพยาบาลเชียงใหม่เขาจะเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนแล้วก็มือไม้เขาเวลาที่เขาทำแผลเนี่ยโอ้โหมันจะเบาขนาดไหนนะฮะ
อ่ะฮะ เออจินตนาการไปแล้วใช่ไหม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราแวบไปหาพี่เบลเลยไหม
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคพร้อมไหม
เดี๋ยวเรากระโดดไปพร้อมกันนะครับน้องๆถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงนี้กันเลยนั่นก็คือช่วง
พร้อมนะ Open House on Air
หนึ่งสองสาม
อ้าวทำไมยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไม่ไปอ่ะ
เขาใช้สิทธิ์ได้แค่ครั้งเดียวโถ
อ๋องั้นเราเดินไปดีๆดีกว่า
โอเค
ไปครับน้องๆ
ปัง สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง OPEN HOUSE on Air อยู่กับพี่เบลธนกฤษคนเดิมเลยนะครับ และวันนี้นะครับพี่เบลก็ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่นี่ วันนี้ขออาสาพาน้องๆทุกคนนะครับ มาที่คณะพยาบาลศาสตร์ โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้คณะพยาบาลศาสตร์นะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจ แนะนำน้องๆก่อนเข้าเรียนหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตามพี่เบลมาเลยครับ เอาละครับน้องๆครับ และตอนนี้พี่เบลก็อยู่กับท่านคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้ความรู้กับน้องๆที่ชมรายการอยู่ครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอถามว่าจุดเด่นของ ภาพรวมของคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยคืออะไรฮะ
ค่ะสำหรับคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ก่อนที่จะพูดถึงจุดเด่นสักนิดหนึ่งนะคะก็คือคณะพยาบาลศาสตร์นี่ก็เป็น
ครับ
ก่อตั้งมาเป็นปีที่ห้าสิบห้าแล้วนะคะ
โอ้โห
ซึ่งก็มานานพอสมควร ตอนนี้เนี่ยเราก็มีจุดเด่นก็คือเป็นสถาบันการศึกษาถือว่าเป็นชั้นนำของประเทศนะคะสำหรับหลักสูตรเนี่ยก็มีหลากหลายนะคะ
ครับ
ทั้งหลักสูตรภาษาไทยแล้วก็หลักสูตรภาษาต่างประเทศก็คือภาษาอังกฤษนะคะนั้นเราก็จะมีนักศึกษาต่างชาติมาอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ
ครับ
ทั้งสามระดับเลย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอันหนึ่งของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ
ถ้าน้องๆที่อยากจะเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ของมชนี่ฮะมีการรับสมัครในด้านใดบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะคณะพยาบาลศาสตร์นี่ก็จะมีหลายโครงการนะคะตั้งเริ่มตั้งแต่โครงการ
ครับ
สอบผ่านโควต้านะคะซึ่งโควต้านี่ก็เป็นโควต้าสำหรับนักศึกษานักเรียนในภาคเหนือทั้งสิบเจ็ดจังหวัดนะคะ
ครับ
ก็รับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จำนวนที่ ประกาศรับอะค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีโครงการซึ่งจะเอื้อให้กับผู้ที่รักเรียนพยาบาลจริงๆอย่างเช่นโครงการเด็กดีมีที่เรียนนะคะ
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็จะมีโครงการ
ครับ
บุตรของตำรวจตระเวนชายแดนด้วยเพราะว่า
อ่าข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะซึ่งจะออกไป
ครับ
ปฏิบัติงานหลังจากที่ สำเร็จการศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีโครงการนอกจากนั้นก็ยังมีโครงการที่ชุมชนนะคะ ที่เป็นกลับเข้าไปอยู่ในชุมชน
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีโครงการที่เรียกว่า admission นะคะก็คงจะเหมือนอีกหลายๆคณะนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งอะค่ะ
ครับผมเอาละครับน้องๆครับก็ได้ความรู้มากเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับคณะพยาบาลศาสตร์ของมช.แห่งนี้ถ้าใครที่อยากจะมาเรียนที่นี่อย่าลืมเตรียมตัวให้ดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่ให้ความรู้กับน้องๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องๆครับ พี่กำลังตามหาพี่สตังนะฮะซึ่งเป็นนายกสโมสรของคณะพยาบาลศาสตร์ครับดูจากเกรดแล้วนะครับน่าจะอยู่ในห้องสมุดแน่คงขมักเขม้นกับการอ่านหนังสืออยู่เดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าครับ ขอโทษนะครับสวัสดีครับใช่น้องสตังค์เหรอครับ ไม่ใช่เหรอโหเห็นใส่แว่นแล้วแบบขมักเขม้นการอ่านหนังสือขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะครับสวัสดีครับใช่พี่สตังค์ป่ะครับ ไม่ใช่เหรอ น้องๆครับพี่สตังค์อยู่ไหนเนี่ย สองคนแล้วไม่เจอน่าจะเป็นคนนี้แน่เราไปถามเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สตังค์ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วโอ้เจอแล้วครับน้องๆสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวให้น้องๆได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่สตังค์นะคะ
ทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ตอนนี้อ่านหนังสือเป็นวิชาอ่า
อ่านหนังสือ
nutrition ค่ะ
เตรียมจบแล้ว
ใช่ค่ะเพราะ
ปีสี่แล้วเตรียมจบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่พี่ขอขัดจังหวะเวลานิดนึง
ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
พาพี่ไปทัวร์ในคณะพยาบาลศาสตร์หน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าน้องๆเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะหาข้อมูลจะมาเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ดีหรือเปล่าพอไหม
ยิน ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะพี่เบล
งั้นเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ได้ค่ะ
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บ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  เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูห้องเรียนต่างๆของคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยพี่ขอถามพี่สตังหน่อยทำไมถึงเลือกเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ครับ
เอาจริงๆนะคะพี่เบลความจริงแล้วหนูอยากเรียนวิศวะ
ครับ เฮ้ยจริงเหรอ
จริงค่ะ
นายช่างเป็นนายช่างวิศวกร
เก่งชอบฟิสิกส์ไงคะก็เลยอยากเรียนแต่ว่าพอได้เข้ามาเรียนในคณะพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะ
ชอบฟิสิกส์ ครับ
หลังจากมันมีความรู้สึกเหมือนรักในคณะมากขึ้นรักในวิชาชีพมากขึ้นเพราะว่าหลังจากที่ตัวหนูเองเนี่ยค่ะได้ขึ้นฝึกบนฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วยแล้ว
ครับ
เราได้ไปเห็นคนไข้ที่เขานอนเจ็บอยู่อะแต่พอเราเข้าไปได้ช่วยเหลือเขาเนี่ยค่ะแล้วเขาแบบดีขึ้นทำให้รู้สึกเหมือนตัวเราเองเนี่ยค่ะมีคุณค่า
อื
มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ม โหนี่นะฮะน้องๆนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ได้ลงมือทำและรู้สึกชอบกับวิชาชีพที่ตัวเองเรียน
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเราไม่เสียเวลาเราไปดูห้องเรียนดีกว่าไปเลยฮะ
ค่ะแล้วก็นี่เป็นห้องที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นะคะเป็นวิชา nursing process ค่ะ
ในขณะเดียวกันข้างล่างนะฮะข้างล่างมันก็จะไปตรง
ครับ
เป็นกระบวนวิชาที่พวกหนูต้องใช้ประเมินคนไข้
เส้นเลือดของ groin artery ไล่ลง
เวลา
อืม
มาข้างล่างถูกไหม
ขึ้นไปฝึกปฏิบัตินะคะ ซึ่งจะใช้
groin artery จะหนึ่งอาจจะไม่อาจจะ
เป็นถือได้ว่าเป็นวิชาพื้นฐานที่นักศึกษาพยาบาลทุกคนต้องเรียน
แต่ก่อนถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีเส้นเลือดทางด้านนี้
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนในปีไหนครับ
ที่มาที่ left subclavian กับ
น้องเป็นปีสองค่ะเป็น
right subclavian ก็จะไปที่
ปีสอง
ใช่ค่ะพี่เบล
ทั้งหมด โอเคนะ
แสดงว่าพี่สตังค์นี่ผ่านมาแล้ว
ดู pattern นี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็คือวิชาการนี้ฮะก็เอาไปประเมินในโรงพยาบาลจริงๆก่อนที่จะ
ดูอุณหภูมิดูความชื้นความเย็น นะฮะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอบริเวณ
ใช่ค่ะ
ไปพบหมอใช่ไหม
นี้เนี่ยสีเลือดให้ดูวิธี
ใช่ค่ะคือจะเป็นการตรวจเบื้อง
อืม
เลือดที่มาเลี้ยงที่ตับถูกไหมแล้วก็บริเวณที่หน้าท้อง
ต้นการ assessment การตรวจประเมินคนไข้เบื้องต้นเงี้ยค่ะ
ครับ
ดูว่ามันมีเต้นไหม
ว่าคนไข้มีปัญหาอะไรยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
ในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่อง
ครับ
สองรอบของการเต้นของหัวใจนะดุบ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 ไป
ค่ะพี่เบลคะและที่อาจารย์กำลังทำอยู่ตรงนี้นะคะเป็นการประเมินอย่างหนึ่งของการ
แล้วเราก็สังเกตว่ามันมีเอสสามหรือ
ประเมินของห
เอส สี่ตลอดไหม
ัวใจคือ
อืม
ถ้าเกิดเป็นเอสสามตลอดก็คือเสียงมันเป็นดุบดุบ
การฟังหัวใจค่ะ คือเราการฟังหัวใจเนี่ยค่ะ
ดุบดุบ ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ก็จะเป็นฟังความผิดปกติของหัวใจคือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องหัวใจ
ฟังไปทีละวาล์วสองข้างไปฟอกที่ปอด ในขณะเดียวกันห้องล่าง
ครับ
เราจะทราบว่า
ซ้ายบีบตัวก็จะให้เลือดผ่านไปที่ aorta
คนไข้คนนี้เป็นปัญหาเรื่องหัวใจเราจะได้
นะฮะ aortic valve ไปที่ aorta เพื่อจะไปเลี้ยงที่
เป็นการป้องกันการ เกิดปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเพิ่มขึ้น
ด้านบนของร่างกายกับด้านล่างของร่างกาย
หรือว่าจะเป็นช่วยคุณหมอ
อันนี้คือช่วงระยะ
ครับ
ในการรักษาโรคได้อย่างเงี้ย
เวลาที่เราวัดได้
ค่ะ
blood pressure
เอาละครับน้องๆครับตอนนี้พี่เบลก็แปลงกายเป็นบุรุษพยาบาลนะฮะมีอย่างนี้ถือว่าเป็นได้แล้ว
ได้ค่ะได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ขโมยน้องเข้ามาครับอ่ะถามหน่อยนึงว่าห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องฝึกปฏิบัติการของคณะเราค่ะ
อืม
ซึ่งที่เห็นน้องๆที่อยู่ตรงนี้ที่ทั้งเป็น
คือ ป่วยจริงไหมเนี่ย
ต้องถามน้องเขาดู
ป่วยจริงป่ะครับ ไม่ได้ป่วยอ๋อเป็นเป็นการแบบว่าแลกเปลี่ยนกันในการตรวจใช่ไหม
ไม่ได้ป่วยนะคะ ใช่ค่ะฝึกปฏิบัติใช่ค่ะ
อ่า
ก่อนที่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าก่อนที่จะขึ้นไปฝึกปฏิบัติจริงนักศึกษาพยาบาลทุกคนต้องผ่านการเป็นคนไข้อย่างนี้จำลองอย่างนี้มาก่อนเนี่ยค่ะโดยที่จะมีเพื่อนคอย
ครับ อืม
สลับกันเป็นคนไข้ให้
ครับ อ่ะขั้นตอนในการตรวจอันนี้ตรวจเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อาจารย์อนุ ก็ตอนนี้นะคะที่เห็นน้องๆเขาใส่หูฟังอยู่อย่างนี้เหมือนที่พี่เบลใส่
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับ
ใช่ค่ะน้องกำลังจะตรวจฟังฟังเสียงหัวใจ
อืม ครับ
เหมือนกันค่ะแล้วก็การประเมินประเมินหัวใจว่าหัวใจเป็นสภาพหัวใจเป็นไงบ้างใช่ไหมเป็นยังไง
อืม
ปกติ ปกติดี
อ๋อเคสคนนี้ปกติ ถ้าไม่ปกติมันจะมีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะเช่นหัวใจแบบเต้นผิดจังหวะ
เออ ใช่ค่ะ
อื
อ่ะมาในบางคนไข้บางรายที่เจอบนหอผู้ป่วยนะคะเท่าที่หนูเคยฝึกมาจะเห็นเป็นแบบหัวใจเต้นตรงผิวหนังอะค่ะจะแบบเต้นเห็นชัดเลยว่า
ม ครับ อืม อ๋อ
หัวใจเต้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อสั่นเลยปึ๊บปึ๊บงี้เลย
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
บางคนบางรายผู้ป่วยบางท่านก็เสียงหัวใจจะผิดปกติ
ครับ
บางท่านก็จะมีภาวะหัวใจโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่นี่ก็คืออีกหนึ่งวิชานะครับที่นักศึกษาพยาบาลก็ได้มาเรียนกันปฏิบัติงานเหมือนเสมือนจริง
ใช่ค่ะ
ก็มี buddy แลกเปลี่ยนกันเวลาไปเจอผู้ป่วยจริงๆนะฮะจะได้ไม่ตื่นคนแล้วก็ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าเหมือนกันแล้วก็เป็นศิษย์ปัจจุบันขายคณะให้เราหน่อยว่าน้องๆที่ชมอยู่เนี่ยจะมาเรียนคณะนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็วางแผนชีวิตยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะและน้องๆที่สนใจที่จะเข้าเรียนต่อคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะพี่ๆก็มี
ครับ
หนึ่งโครงการดีๆจากสโมสรนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์สำหรับน้องๆม.ปลายทุกท่านนะคะ
ครับ
เป็นโครงการค่ายพยาบาลในฝันค่ะพี่เบล
อืม
ซึ่งจัดขึ้นทุกปีนะคะน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ เว็บเพจนะคะสโมสรนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะทางคณะของเรานะคะ
ครับ
ยังมีกิจกรรมที่เป็นการนำความรู้
อืม
ที่น้องๆได้ฝึกทักษะมาตลอดไม่ว่า แต่ละชั้นปีอะค่ะไปนำไปปรับใช้กับชุมชน
ครับ อืม
ได้ลงไปเห็นพื้นที่จริงได้ไปสัมผัสกับคนในชุมชนจริงๆเงี้ยค่ะว่า
ครับ
เอ่อเป็นการเหมือนว่าเป็นลองลอง skill ลองทักษะของตัวเองก่อนที่จะจบไปเป็นพยาบาลจริงๆเงี้ยค่ะ
ครับ ครับใครที่มีฝันนะครับอย่าเก็บความฝันไว้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อ่านหนังสือมาเป็นนิสิตนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้ได้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งนอนหลับนะครับยังมีช่วงต่อไปอยู่นะฮะเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ห้องเรียน on air วันนี้เปิดห้องติววิชาชีววิทยาอาจารย์อุ้ยประจำการอยู่ในห้องเรียนแล้วครับ พักสักครู่แล้วกลับมาลุยไปด้วยกัน